เปิดตัวโปสเตอร์ใหม่ ขายอ้อ โชว์หน่อย โชว์หน่อย
เสือได้จ้าเสือเด้อ
เข้าไปติดตามได้นะคะ แสดงว่าเรื่องนี้มีคนผิดคายอ้อแท้ๆล่ะ บ่แม่น สวยใช่ไหมคะ
เสือใหม่มาแล้วเด้อจ้าสีม่วง ได้ค่ะ
เดี๋ยวเสื้อมาใหม่สีม่วงนะครับมาใหม่นะครับมาใหม่ขายจำหน่ายวันแรกนะครับสีม่วง
เอาให้แม่
เอาเอ็ด มีสามสี แดงเขียว
ว่าแม่เอาพัดแม่หน่อยเลย
แล้วคือพวกจะได้ลายเส้นแบบนี้ได้ใส่ฝากไหม เอสมีแดง เขียว
โอ้ยนั่ง มาเรียกอยู่
สองตัวใช่ไหมคะ
ผู้สาวข้างหลังนั่นไง
700แม่
รูปแล้วไป เข้าจนกินเลยจะบอกว่า
แม่ยุ้ยช่วยแม่หน่อยหน่อย
แม่เข้าไปข้างในเลย อ๋อพ่อไพโรจน์ก็เป็นโค้ชแท็กซี่
แล้วตีตูดแม่
ห่วงเหรอ
ไปปั๊มอะไรที่ไหนมา อ๋อเวลาถืออันนี้
ได้ค่ะเซ็นแม่หน่อยก็ได้
แ
งานต่อไปของพี่ งานแล้วไปกันหมด
อ๋อ
พี่หมอน เลยอันนี้เหลือตัวใหญ่พี่หมอน
แม่นจ้ะ
อุ๋งอิ๋งบอกว่ารักที่สุดด้วย รักที่สุดด้วย
เราถ่ายคู่ถ่ายคู่ถ่ายคู่เอาแม่
เลยเดี๋ยวแม่ถ่ายด้วยพ่อถ่ายถ่าย
ไม่ค่ะเดี๋ยวพ่อยืนเลย
เอาตัวละ350 บาทนะจ๊ะ เราจะรู้หมดว่าเรามาจากบ้านนอก
ไม่บ้านนอกหรอกค่ะ
ตามมาจากช่องเลยนะเนี่ย
สวยอ่ะเดี๋ยวสวยขึ้นอ่ะ
ยังก่อน มันว่ายังก่อน ไม่ได้ยินเหมือนกัน
เดี๋ยว
ของเด็กก็มีเด้อถามได้เด้อจ้ะ
เรียบร้อยค่ะ
มันว่ายังก็ว่าบ่ได้ยิน
ฮะ
บ่ได้ยิน
ยัง เหงื่อ เป็นยังไง
ว่าท่านได้โทรอยู่
นี่พี่รุธ
น่าจะได้ถอยใหม่ดีกว่าเราโทรศัพท์
ใครเดียวได้เลยค่ะบอก
เดี๋ยวต้องขาดสองคนมาตั้งแต่อยู่ กินแล้ว โอ้ย สายแวบ แวบอย่างเดียว
แต่วันที่12ก็จะไปด้วยนี่
บ่ทันหูยังมันไกลผมไปหอด รถติดอีก ยันรถติดมาเลย เพราะอยู่13ถึง16เลย
ไปก่อนเลยเนาะ
เนี่ย เมื่อคืนถ่ายบ่ติด
บ่ติดย้อนว่า คนนี้บอก
บ่กด
กด พี่หมอนกดได้ตั้ง800รูปคุณ
ได้จริงๆหนึ่งลูก
บ่เกี่ยวกับคนไทยแล้วจ้ะ
ฮะ กด100 รูปได้จริงๆหนึ่งลูก
แม่อยู่จะไปไหน
ได้รูปเดียวอีก
กินเหมือนกับแม่หน่อยเลยเดี๋ยวกินกับแม่หน่อยก็ได้
คนอื่นมาของคนอื่นเขามาไง
อันนี้350
ก็ให้500สวยมากเลยอ่ะ สวยนะ เอามาเดี๋ยวเอามาดู
ไอ้ยัง
เนี่ยสวยเนาะอุ๋งอิ๋งเนาะใครว่าถ่ายไม่สวยเนาะ สวยเนาะสวยเนาะ ออกจะสวยเห็นไหม สวย
ก็สวยดิล่ะ
น่ะเห็นไหมพ่อไปโลดยังบอกสวยเลย รูปไม่สวยตรงไหน หนูตั้งใจถ่ายมากหนูกดแบบ
100 รูปได้หนึ่งรูป
100 รูป ภายในครึ่งนาทีเอาไม่ถึงนาที
ก็เกินไปถ่ายรูป
ยี่หลีกับ งามทุกรูป พ่อนั่นแหละไม่ยิ้ม
แน่
สีแดงไม่มี
นี่มาใหม่ของจำหน่ายวันนี้ครับสีม่วง นี่มาใหม่
เบิร์ดแต่แกลงรูปค่ะ
เบิ้ง
อ้าวไม่มืดแล้ว
ไฟ แสงไฟ
แต่อะไรนะเหมือนมันมืดอ่ะ
ใจทุกอย่าง
มันสวยนะลูกน่ะ
อ้าว อ้าวมากัน
อย่าตี
ไปเลย ตีแม่เนาะ
ห่วง
นะก็ ลูกสาวเส้นเสือให้พอนะ เส้นเสือ
เสื้อบ่จ้า
มาทายดูขอได้
ได้ค่ะ
มาถ่ายรูปกับน้องเลยพาน้องมาเล่นน้ำมา มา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 ไม่เคย จับมือหมานพาอุ๋งอิ๋งน้อยไปรอบนั้นยังไม่ได้จับมือหมานเลยนะจับมา
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สนิทนะคะผู้ใดอยากได้เสื้อเฝ้ามาเด้อจ้าพ่อแม่อยู่ที่สวนน้ำดีดีปาร์คนะคะ มากันเลยค่ะ